สวัสดีครับ ตอนนี้มาจากถนนกาญจนาภิเษกครับ เอ่อ ก่อนจะถึงทางแยกไป เสนา พระนครศรีอยุธยาเลี้ยวซ้าย เจอร้าน ข้าวแกงใต้สาขาสามคุณแก้วสาขาสาม ร้านแกงใต้ นี่บรรยากาศนะก็มาขายข้างทางมีอยู่ร้านเดียวนะก่อนจะเลี้ยวเสนา เสนาอำเภอเสนา เจอร้านแกงใต้โอ้โหนี่ มีการสาดสังกะสีด้วย ร้านคุณแก้วคุณแก้ว วันนี้คุณแก้วไม่อยู่ คุณแก้วไม่อยู่ใช่ไหมนี่ อ้าวไม่เรามาอุดหนุนรอบช่องแล้วแหมจำไม่ได้หรอ นี่อันนี้แกงปุ่งปลาไหมนี่ น้ำเคยเหรอ อ่าร้านคุณแก้วร้านคุณแก้วครับร้านคนตายร้านคนตาย เราให้เลยเมนู แกงหลกเรียงแกงหลกเรียง สามเมนูเป็นสิบมันในร้าน อันนี้แกงส้ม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  อืม อัปเดตเปื่อนๆหน้าเวลาขับรถนะก่อนจะเลี้ยวก้าวเส้หน้านะ ก็จะเจอร้านคุณแก้วคนนี้ไหมคุณแก้ว อ่าน่ารักจังเลยนี่ แกงปลาดุกใบ ใบราไหมใบราไหม
ไปล่ะ
ใบราตกใจได้หลาเราใต้เปื่อนเลย กำลังไล่ซดไอ้เปื่อนเลย นี่แกงอะไรอ่ะ
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่แกงไข่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้ร้านคุณแก้วฮะ นี
นี่ฟักทอ่งไก่
ปลาอะไรนะ
ฟักทอง ตำเตาไก่ตำเตาไก่
น้ำเต้าเกย แกงส้ม นี่ลูกตอแกงเกยปัดเป็ด
แค่แต่
สตอสตอผมเรียกลูกตอเจอเจ็บเป้งเลยว่ะ อันนี้กวกลิงหมู ปัดปัก ปลาเอาข้าวร่องจาน กินปลาดุกใบราใช่ไหมมีไหม อ่าปัดเป็ดปลาดุกใบราโอ้เจ้าของร้านยิ้มจังเลยพี่บ้าวหนู เออจัดเจนใช่ไหม คนนครใช่ไหม นี่นะ ติดธุระอันนี้ปัดลุง <laughs> เรามาอุดหนุนรอบช่องเลยจำไม่ได้เออ จำได้แล้วไหม เออบอกเลยว่าอุดหนุนรอบช่องรอบช่องนี่ใต้วิดีโอเลยเอาเอาแกง ใบราปลาดุก
เป็นเป็นปลาดุกไปได้นะ
เออปลาด้วยปลาดุกปลาดุกใบรา แล้วถึงเอา ปลา ไม่เอาหลาเลยปลาได้ปลาดุกเหรอ
ดูกินมา หาตู้
ปลานัวกินปลาดุกแต่ว่ายากอีเปลี่ยนหลาเลย อ๋อนี่ก็ได้ปลาดุกสักตัวตัวเล็ก อ่า ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยไม่ต้องใส่จานไม่ต้องไปล้างแล้ว นี่ร้านนะร้านกุ่นแก้วนะครับไอ้ดูร้าน คนนี้ครับรถผ่านนะครับเวลามา อ่าเส้นกาญจนาภิเษกนะครับนี่ร้านกุ่นแก้วได้ไปก่อนได้ไปก่อนเมนูมียี่สิบกว่าเมนู ใบราปลาดุกนี่ก็อันนี้ได้นะลูกเลี้ยง นี่ได้แล้ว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  ร้านพี่เจ้าร้านพี่เจ้ากับคนนคร เออเอาโอเคเก็บไปเดี๋ยวโตเลย บรรยากาศบรรยากาศนี่ โอเคครับ อัปเดตสั้นๆครับอัปเดตสั้นๆอย่าลืมติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับตรงนี้ ขับไปอีกประมาณสักช่องโลก็เลี้ยวซ้ายไปออกเสนาครับถ้าตรงโลไปออกท้ายเนื้อท้ายอีสาน ถนนตรงเส้นนี้นะครับมาจากบางบัวทอง มีอยู่ร้านเดียวนะครับจิตเนี่ยเลยเห็นไหม รถออกลอได้ก็มาจอดนั่นเต็มเลยครับออกลอทิปลอเต็มหมดเลยคนเดินทางมาจอดร้าน ตกตาเจ้าของร้านนะนี่ เจอร้านจำไม่ได้นะแต่ว่าไม่มาเจอคุณแก้วข้าวแกงปักษ์ใต้นึกคนนู้นคนแก้วนะ โอเค น่ารักมากผมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม